สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ลมหนาวพัดมาอีกแล้วพัด ลมหนาวลมแรงครับบ่มีฝนบ่มีฟ้าเอ้ยพี่น้อง เนี่ย ตื่นเช้ามากก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องบรรยากาศ นั่งรับลมเย็น แนมเบิ่งป่าข้าวเบิ่งหมาหยอกกันครับ เป็นอะไรที่สุนทรีแฮงครับพี่น้อง เพลินหูเพลินตาสบายหูสบายตาครับ นะโดนี้อีกแล้ว หยอกกันได้นาทีเดียวแล่นหนีอีกแล้ว แล่นหนีน้องอีกแล้วอ้าวอ้าวอ้าวน้องบ่ยอมน้องนำ <laughs> เป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง บักน้อยๆ บรรยากาศครับ นี่คือข้าวตัดเด้พี่น้อง ข้าวตัวนี้คือเพิ่นตัดแล้ว มันขึ้นมาใหม่ แต่ว่าด้วยความที่ฝนบ่ตกใส่ครับ ตัดแล้วฝนบ่ตกใส่บ่มีน้ำแช่ มันขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นมาพร้อมหญ้าคือเก่านั่นล่ะครับ นะ มีแต่หญ้าครับ เต็มเลยจนแม่ใหญ่เพิ่นว่าโอ้ย ว่าสิตัดรอบสองฝนก็บ่ตกแล้ววะ ถ้าฝนตกสิตัดรอบสองให้มันน้ำมันท่วมแล้วพุ่นนะ แต่ฝนบ่ตกปล่อยมันไว้จั่งซี้ล่ะพุ่นนะได้กินส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพุ่นนะ <laughs> เพิ่นเมื่อยเพิ่น แนวแม่ใหญ่เลาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ต้าวไอ้ต้าว ไอ้ต้าวนี่ เล่นกับไอ้โด หยอกกันปานใดก็ช่างได้พี่น้อง แต่ถ้าไอ้โดแล่นหนีปึ๊บออกถนนปั๊บไอ้ต้าวสิหยุดทันทีเลยสิบ่แล่นนำก้น เพราะว่าเคยห้ามไว้แต่น้อยครับ บ่ให้ออกถนนนะ ตั้งหน้าตั้งตาสิออกถนน แสตี้ เลยบ่กล้าออกถนนครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้า เอ้า หลบมาอีกแล้ว แล่นไปไสบักหนึ่ง สงสัยแล่นไปขี้มา โดกับตูหลู พู้น ดุกดิกไปเฮ็ดอีหยังล่ะกับแพขะแยงเขา ดิก ดิก ไอ้โดมาแล้ว เร็ว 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 <laughs> ท่าแล่น เร็ว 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 <laughs> เอ้ย <laughs> หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมอยู่ กำลังหาเหลี่ยม กำลังหาเหลี่ยม เล็งเหลี่ยมอยู่ เล็งเหลี่ยมกระโดดสวบไอ้โดอยู่ นั่นละ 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 <laughs> เสียงขู่ กำหนดเปิดร้านกาแฟเด้อพี่น้อง คือพร้อมกันกับมื้อเปิดวงครับ กำหนดเปิดร้านกาแฟอย่างเป็นทางการคือเปิดพร้อมกันกับมื้อเปิดวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็มี FC หลายคนว่าถ้าเปิดร้านกาแฟจะไม่รบกวนน้องพักผ่อนเหรอ เวลาน้องกลับมาบ้าน ก็คือว่าร้านกาแฟมันอยู่นี่ครับพี่น้อง น้องพักผ่อนอยู่พู้น คนมาซื้อกาแฟก็มาซื้ออยู่นี่ครับ เขาก็คือสิบ่ไปปลุกน้องมาซื้อดอกครับพี่น้อง จั่งใดก็บ่รบกวนครับ แต่ถ้าย้านรบกวนก็คือ เฮาอาจสิบ่เปิดมื้อที่น้องกลับมาบ้านครับ เพราะว่าบางทีถ้าน้องกลับมาบ้านแล้วมีนั่นมีนี่หลายอย่างให้เฮ็ดแม่นบ่ครับ อาจสิบ่มีเวลาเฮ็ดกาแฟให้เขาจั่งซี้นะ เฮาก็อาจสิบ่เปิดมื้อที่น้องกลับมา มื้อที่น้องไปเล่นทางอื่น แล้วก็ไปพักอยู่ทางอื่น เฮาจั่งสิเปิดจั่งซี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็มันมีทางออกหลายทางครับ มันมีทางแก้หลายทาง เฮาก็ปรับแก้ไปเรื่อย อันใดที่มันสมควรเฮาก็เฮ็ด อันใดบ่สมควรเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะ เนี่ย เล่นอย่างเงี้ย เล่นแล้วก็เกาเด็ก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  นะ ถ้าเบิ่งเด้อ อ้ายเพิ่นนอนเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ดิก ไอ้โดนอนแล้ว ดิก ดิก ไอ้โดนอนแล้ว ดุกดิก ไอ้โดนอนแล้ว ไปเลย กระโดด เอา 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 บอกได้ขนาดเด้พี่น้อง บอกคือฮู้เด้ เฮาบอกเพิ่นคือเพิ่นฮู้เด้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนั่นนะ <laughs> พอแต่บอกว่าไอ้โดนอนแล้วแล่นใส่เลย ฮู้ความครับ หมาสองโตนี่ ฮู้ภาษาคนเลยล่ะ บรรยากาศหน้าบ้านน้องครับ สดชื่นหลายพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าจั่งซี้ เดี๋ยวจักหน่อยสิชงกาแฟมาแก้วหนึ่งมานั่งจิบ นั่งตากลมเย็นๆ จิบกาแฟเบิ่งไอ้ข้าวเขียว เบิ่งหมาหยอกกัน เพลินเพลินพี่น้อง อ้าว อันแน่ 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 นี่แน่ 937 พี่สุวินทักมา 937 อ้าว ไปอีกแล้วโด หนหวยน้องอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ